ก่อนดูหรือหลังดูเสร็จอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อืมให้ตายเสียไปเรายืนรอมันนานแล้วเมื่อไหร่ร้านจะเปิดให้เราสักทีเนี่ย
เออนั่นสีหิวแล้ว
เราสามารถร้านขายเนื้ออะไรให้เราจะซื้อเนื้อไปทำสเต็กแอสเต็กกันน่ะ
เอ้ยนายจะพูดอะไรเกรงใจคนที่อยู่บนหัวฉันบ้าง
สเต็กอะไรครับสเต็กเนื้อหมูหรือเปล่าเจ้านายเฮวี่โอ๊ตบอกแล้วไงว่าเจ้านายห้ามกินหมูนะ
อะไรกันไม่ไม่ใช่เนื้อหมูเนื้อไก่
โอเคแล้วไปแล้วไป
โอ้ยคนตรงนั้นเนาะ
ฮะ
โอ้โห โอ้เข้ามาสิร้านฉันเปิดแล้วเข้ามามาดูเนื้อหน่อยเฮ้ยนายนายอยากกินเนื้ออะไรเฮ้ย
ฉันอยากกินเออเนื้อวัวเนื้อไก่อะเออเนื้อเนื้อทั้งหมดเลยอะโดยเฉพาะเนื้อหมูนะ
โอ้ได้ได้เนื้อหมูงั้นเหรออยู่ซ้ายมือของนายอ่ะดูได้เลยเนาะโอ้โห โอ้เฮ้ยคนขายนี่คนหรืออะไร
กินเนื้อหมูเป็นชีวิตประจำวันอะกินทุกวันอะ
อ้วนไปถึงคอเนี่ยโอ้ยใจเย็นๆนะลูกค้าไม่ต้องแย่งกันเรามีเนื้อเรามีเนื้อให้ลูกค้าแน่นอนมีเนื้อปลาด้วยเนอะนายอยากได้เนื้อไหน
เนื้อหมู
เนื้อหมู
อดอดไม่ควรอยู่ที่นี่
สายไปแล้วอุด
โอ้ยเว้ยได้เสียงโอ้ขอโทษดีเมื่อกี้เออผมตดเนอะ
ตดทำไมได้ยินเสียงเป็นเสียงกรีดร้อง
เฮ้ยเว้ยมันเนื้อมันแปลกๆอ่ะ
ทำไมอะคิดอย่างนั้นอะ
ไม่รู้แต่ฉันรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับร้านนี้เท่าไหร่เฮ้ยก่อนอื่นเรามาประกาศรายชื่อผู้โชคดีก่อนดีกว่าเอาล่ะคนดูจากคลิปที่แล้วโซเจอร์ไปแหกคุกมาแล้วโซเจอร์ได้ถามไว้ว่าคนดูจะมีวิธีแหกคุกยังไงและมีน้องคนนึงตอบโดนใจมากเลย
เออคือใครเนาะ
น้องคนนั้นมีนามว่า ดี จี จี นะครับนี่น้องบอกว่าอะไรเอ่ยน้องบอกว่าให้เอากัญชาแลกกับตำรวจนะ
นานี้
ปลูกต้นกัญชาไว้ในห้องขังอะแล้วก็เอาไปแลกกับตำรวจเป็นใบเปิดทางอะ
เอออยู่ๆตำรวจก็สโมกขึ้นอะ
โอ้ยเนื้อมนุษย์นี่มันสดเหลือเกิน
ฮะเออเออ
อะไรนะอะไรครับโอ้โอ้ไม่มีอะไรครับเลือกเนื้อได้ตามสบายเลยเนอะโอ้โหเนื้อปลาทำไมเนื้อปลานี่เขายืด texture เหรอ ทำไมมันยืดอย่างงี้
นั่นสิ มันยืดจนดูไม่รู้เรื่องว่าหน้ามันปลาพันอะไรอะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกคุณจะไปไหนครับเออเข้าไปไม่ได้นะครับเออผมผมผมแค่มาดูหน่อยแล้วหลังร้านผมไว้ใจคุณไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเออ
เออ
เฮ้ย
เออเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้นี่มันเนื้อคน
โอ้
โอ้โอ้ไม่นะได้รู้ความจริงซะแล้ว เอ๊ะทำไมนายขายเนื้อคนให้กับให้กับลูกค้ากันเหรอโอ้โหในในในเมื่อนายรู้ความจริงแล้วฉันคงปล่อยให้พวกนายลอยนวลออกไปไม่ได้ โอ้
โอเค
โอเคไปแล้ว
ปลาล่า
นายจะหนีไปไหน ไปแล้วโอ้ย
เอ้ย
ลูกค้าที่นี่ต่างหลักชีวิตเฮ้ยเราต้องหนีออกไปจากที่นี่ให้ตายแต่เราเราเข้ามาในร้านคนขายเนื้อแต่ไม่ได้ขายเนื้อธรรมดาเฮ้ย
เนื้อเนื้อมนุษย์
เนื้อมนุษย์ โอ้ยเราต้องหนีไปจากที่นี่ให้ได้
นี่เอานะ
เออ
เจ้านายให้มี อดอดหนาวเจ้านายให้มีอดอดหนาวมากเลยอดอด
เออทนไว้ทนไว้
เฮ้ย
นายไม่มีขนนี่
โอ้เราอยู่ในห้องแช่แข็งเนื้อเฮ้ย มีคนถูกสังเวยไปมากมาย
ไอ้ห้องอะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
เจ้านาย นี่มันไม่ใช่เนื้อหมูครับเจ้านายเฮมิ
เฮ้ยไอ้นี่มันเนื้อคนแน่นอนเฮ้ย
โอ้ยแล้วว่าแต่เนื้อคนอะไรใหญ่ในขนาดนั้นอ่ะ
เราต้องรีบหนีไปก่อนดีกว่าเฮ้ยโอ้ยฉันกำลังจะไปหาพวกแกแกอยู่ไหนโอ้แย่แล้วไปแล้ว
ใช่ อือ
โอ้หลบ เอานี่นี่แกชนแล้วแกกินเนื้อคนเข้าไปเหรอ
ใช่รสชาติห่วยแตกมาก
เฮ้ย พระพระกินเนื้อคนบาบาปตายเลย
โอ้ยอยู่แบบไอ้อะไรนะแบบมุดด้ามันถูกใจสิ่งนี้
บูด้าเห็นเห็นพระกินเนื้อคนแล้วไม่ถูกใจเฮ้ยรอฉันด้วยฉันหนาวเราต้องรีบออกไปจากห้องแช่แข็งอย่างนี้เลยเฮ้ย
ฉันก็หนาวโอ้ยเจอห้องต่อไปโอ้ย
เรากำลังจะออกไปที่ไหนกันเฮ้ย
ดู ดูห้องต่อไปสิโอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้
ดูเหมือนว่านี่จะเป็นห้องบดเนื้อนะครับเจ้านายเฮมิเป็นเนื้อไส้กรอกแต่เป็นเนื้อไส้กรอกของมนุษย์
นี่มนุษย์เราเนี่ยเนี่ยโอ้โหทำไมเนื้อมันเรียบอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยไอ้นี่มันมันฆาตกรโรคจิตชัดๆมันจับคนมาทำเป็นเนื้อแล้วก็เอามาขายให้กับคนที่ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้อะไรเลย
ใช่แล้วโอ้โหลงสับ
โอ้โหฉันเห็นพวกแกฉันเปิดฉันเปิดเครื่องทำงานหมดทุกอย่างในโรงงานนี้แล้วพวกแกจะไม่มีทางหนีออกไปจากที่นี่ได้
รู้ไหมว่าฉันสามารถหนีได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ฉันจะไม่ยอมกลายเป็นเนื้อ
ใช่แล้วพวกเราเนี่ยมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรโอ้โห
โอ้ยเว้ยเนื้อเกรดเอ
โอ้โหเนื้อมันเริ่มเลย
มันเริ่มเทิมเลยเว้ยนี่มันเอาเนื้อมาตากแห้งไว้เนี่ย ว้า
แต่เนื้อข้างบนได้เหรอ
ระดับเราคนบ้านๆอย่างเราไม่มีโอกาสได้แตะถึงเนื้อเกรดเอเว้ย
และและเอสอะไม่ต้องพูดถึง
กินปั๊บแบบบูด้าไม่พอใจอ่ะเป็นแค่คนชั้นล่างแท้
<laughs> เยอะๆก็เน่าอ่ะเน่าตาย
เรารีบไปว่าฉันรู้สึกด้วยว่าไอ้อ้วนนั่นกำลังจะตามมาหาเราแล้วนั่นมันน่าจะไม่ใช่คนธรรมดามันเหมือนแบบมันเหมือนกระทิงเลยเว้ย
มันจะพุ่งชนใส่เราหรือเปล่า
เขาแบบอุดมสมบูรณ์มากเฮ้ยเขาน่าจะกินเนื้อมนุษย์ด้วยโอ้ไม่เฮ้ย
ช่วยช่วยนะช่วยช่วยฉันถูกไอ้ไอ้ไอ้มนุษย์บ้าคนหนึ่งมันโรคจิตมันจับฉันมันจับฉันมาทรมาน
โอ้ยนั่นมันวัวยักษ์เลยนะ
โอ้ โอ้ใช่ใช่ว่าจับวัวมาทรมาน
ช่วยช่วยช่วย
เฮ้ยลูกกระตามันมองเลย โอ้ยอะไรนะ
ไม่นะโซเจอร์โอ้ไม่
เฮ้ยไอ้ไอ้นั่นมันโรคจิตจริงๆที่นี่มันไม่ใช่ ร้านขายเนื้อธรรมดามันเป็นโรงผลิตเนื้อด้วย
โอ้ มันเอาวัวมาทรมาน
ฉันต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้
ถ้านายออกไม่ได้นะฮะก็ไม่ช่วยฉันทีนะ
โอ้ แล้วว่าแต่ใครจะไปช่วยนายเจ้าของฟาร์มนายเหรอ
ใช่ใช่ฉันโดนจับวะ
โอ้ยไอ้วัวตัวนี้น่าสงสารมากวัวตัวนี้น่าสงสารมากให้พี่ทำเพื่อวัวเลยนะ
โอ้ ย ไม่แต่ฉันทำเพื่ออะไรฉันทำเพื่อตัวเอง
<laughs> แกมันแกมันกวนให้กระตัว
เฮ้ยขนาดกินก็ยังกินคนเดียวเลย
เอ๊ะนาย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 ฟังฉันนะ นายเข้ามาในลิ้นฉันแล้วนายก็ออกทางตูดของฉันนะเราจะพานายไปทางออกได้อยู่นายต้องหาทางออกจากตูดฉันให้ได้นะ
มาโซโครกแปลกๆยังไงไม่รู้สิ
ไม่ต้องพูดมากเข้ามาเลย
โอเคเว้ยเราเข้าไปในปากวัวมันจะช่วยเราออกไปได้เว้ย
อี แหละ
โอเคดูเหมือนว่านายจะอยู่ในท้องของฉันในปากฉันแล้วนายรีบออกไปทางรูทวารหนักของฉันเลย
อืมฉันว่าวันนี้เอ้ย <laughs>
ระวังตกเข้าไปในเออกระเพาะอาหารของฉันนะมันมีน้ำย่อยอยู่
โอ้โห
เกือบอ้าว
โอ้ยพี่
อ้าว
วัวตัวนี้น่าสงสารมากมันโดนจับยัดกินอะไรละสารพัดเลยพี่
ใช่แม้แต่เออโอ้โหปฏิกรณ์นิวเคลียร์
<laughs> มันให้วัวกินปฏิกรณ์นิวเคลียร์ไปเพื่ออะไร โอ้ยพี่ฉันมาถึงกระดูกแล้ว
เฮ้ยรอฉันแป๊บหนึ่งสิเอ้ย
เราว่าฉันหวังว่าเราจะไม่หลงอยู่ในเออในร่างกายของไอ้เจ้าวัวตัวนี้นะ
เจ้านายให้ไหมมันโอ๊ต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 รู้ทาง
โอ้ยได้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 ตรงไหนตรงไหนไหน
ทางซ้ายครับเจ้านายให้ไหม
เออขอบคุณ
นี่ตรงไปตรงไปยาวๆครับเจ้านายให้ไหมตรงไป
โอ้ถูกเลย เออ
โอ๊ตโอ๊ตบอกว่าตรงไปยาวๆไม่ใช่เลี้ยวขวาและตรงยาวครับเจ้านายให้ไหม
หมายความว่าไง
ไอ้ตายสิไหมโอ้ต้องมีเจ้านายซื่อบื้ออย่างนี้ด้วยเนี่ย
อะไรการไขมันไม่ได้ไปดูแลสมอง
ถือว่าเป็นเวรกรรมของโอ๊ตโอ๊ตละกันนะโอ๊ตโอ๊ต
อ่าเราเจอฉันมาถึงไหนแล้ว
มีลูกค้าที่อยากรอดชีวิตช่วยเหลือกัน
เออ
<laughs> แกเป็นอะไรกับตรงนั้นวะน่ะ
ไอ้พวกนายอยู่ในท้องของฉันน่ะว่าอะไรนายจะออกมาสักทีเนี่ย
ไอ้ตรงกลางทางหลอกดาว
<laughs> ไปกันดีกว่าพี่เรา
เออ เออ
อ๋อใช่ที่สุดโอ้ยพี่ ฉันถึงฉันฉันถึงลำไส้แล้วโอ้โอ้กระเพาะขี้ เลิกแหวะแล้วก็หาทางออกไปจากที่นี่กัน
เออ
รูทวารหนักอยู่นี่
นายออกมาแล้วใช่ไหมเอ๊ะเอ๊ะอย่าอย่าห้ามฉันนะ
บอกมาว่าไอ้พวกนั้นมันอยู่ไหน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันอยู่ข้างหน้าฉันแล้วไอ้คนหันเนี่ยโรคจิตรีบหนีไปเร็ว
เอาให้ไปรีบไปกันเถอะ
เอ้ยอุ้ย
<laughs> เลิกทำเสียงหวาดเสียวทีให้ไป โอ้ที่นี่มันที่ไหนกันแน่เนี่ย
เอิมฉันว่ามันเริ่มไปมันเริ่มห่างไกลคำว่าเออลงเชือดเนื้อ
ยืนอ้วนอยู่ได้รีบหนีกันแล้วไอ้อ้วน
เออ
เฮ้ยไอ้นี่มันทั้งขายทั้งบริโภคเองแล้วก็ก็ผลิตด้วยไอ้นี่มันไร้กาดแล้วโอ้เราขึ้นมาอย่างนี้ได้เหรอโอ้เฮ้ยขึ้นมาโดดขึ้นมาได้เลยเราต้องรีบออกจากที่นี่กัน
โอ้โห
เอ้ย ไอ้นี่มันรีดมันรีดเลือดด้วยเหรอ
เฮ้ยมันไม่ใช่เลือดโจเจอร์น้ำมะเขือซอสมะเขือเทศ
มันน่าจะเป็นเลือดนะไม่จะได้กินข้าวเลือด
อืม
โอ้ย
เป็นไงบ้างรสชาติ
เหม็นมันเป็นเลือดจริงๆไงพี่เหม็นข้าวเลือดตายเฮ้ยนี่เราไปทางออกแน่เลย
อื้อหือหน้าถลายไปกับพื้น
โอ้ยเฮ้ยโอ้ย
โอ้โหนี่เป็นอะไรเนี่ยขี้หมู
เมื่อกี้โอ๊ตโอ๊ตเห็นเพื่อนของโอ๊ตโอ๊ต
เฮ้ยระวังโอ้
อืม
หวัดดีเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจ้านายของโอ๊ตโอ๊ตของฉันออกไปได้ฉันจะพาเพื่อนฉันจะพาคนมาช่วยพวกนายเองนะ
แต่ก่อนนะขอยืมตัวกระโดดหน่อยนะ อ่า
หมูมันลื่นอ่ะ ใครมันออกแบบหมูมาเนี่ยมันกลมดิกเลยเนี่ยอ้อย เอ้ย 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 เฮ้ย
อ่าอีกนิดเดียวเอง
เฮ้ยนายหนีไปเถอะฉันจะฉันจะอยู่วัดกับมันเอง
ทำไมอะ โอ้ไม่ตัวนายกับมันต่างคนละชั้นกันเลยนะ
เฮ้ยทำไมมันไม่ป่ามันโดดไม่ไปสักทีวะหยุด หยุด รอฉันด้วย มันกำลังจะมาหาฉันแล้วฉันรู้สึกได้ขนตูฉันลุกทำไมไม่มีใครตอบฉันเลยทุกคนไปกันแล้วสินะฉันรอดตายแล้วโอ้ย โอ้ยสะกิดหัวนมแป๊บออกเอาให้พี่เราสามารถหนีออกมาจากไอ้เจ้าร้านขายเนื้อนรกนั่นแล้วแล้วหรอ
ใช่แล้ว
เราทำได้
แง่แง่วันโอนไม่ต้องกลายเป็นไม่ต้องกลายเป็นเนื้อหมูแล้ว
เอาล่ะคนดูก็จบไปแล้วสำหรับการมาเล่นเกม Roblox ใน map หนีออกจากไอ้เจ้าร้านคนขายเนื้อนรกนั่นสนุกกันไหมอ่ายเป็นไงบ้างเฮ้ย
อืมความรู้สึกคือเออกะกะกะอืดกระอมท้องมากเลยอ่ะฉันไม่เคยเห็นเนื้ออะไรที่มันอุบาทขนาดนั้นมาก่อนเลย
ก่อนไปโซเจอร์ก็มีคำถามมาถามเพื่อนๆเหมือนเดิมมาจากคำถามก็คือเพื่อนๆจะมีวิธีหนีออกจากร้านขายเนื้อนรกนี่แล้วตัวรอดจากไอ้เจ้าคนหั่นเนื้อไอ้เจ้าคนหั่นเนื้อนรกคนนั้นได้ยังไงตอบกันมาเยอะๆนะจ๊ะจะประกาศในคลิปถัดไปนะจ๊ะดูจบแล้วชอบก็จะกันฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮฟวี่กับโซเจอร์ในการเล่นเกม Roblox ต่อไปด้วยนะจ๊ะกดติดตามไว้ด้วยนะว่าเกมต่อไปโซเจอร์กับเฮฟวี่จะมาเล่นเกม Roblox ในมินิเกม map อะไรต่อ มีกลุ่ม Discord มีแฟนเพจ Facebook สามารถเข้ามาคุยมาเล่นมาติดต่องานติดตามข่าวสารการเล่นเกมของเราได้นะจ๊ะหรือจะเข้ามาหาเพื่อนเล่นเกมส่งรูปภาพ fan art ส่งรูปภาพมีมศิลปะอะไรได้ทั้งนั้นเลยเข้ามากันเยอะๆนะจ๊ะ
ใช่แล้ว
สำหรับคลิปนี้โซเจอร์กับเฮฟวี่ต้องขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีครับ